ข้ามภพข้ามชาติไปเลย ยังไงถ้าท่านมีศีลหนึ่งไปกันได้ว่าชาติหน้าเป็นมนุษย์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ขลังที่สุดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอย่าเพิ่งเชื่อมีศีลดูก่อนนะ ชาติหน้าเจอกันไม่ว่ากันเพราะศีลส่งมา ไม่ใช่ว่าเป็นมนุษย์นะเฉยๆนะสวยด้วย นะเป็นมนุษย์เป็นคนแล้วก็คนเป็นสวยออร่าเกิดผ่อง แต่งตัวใส่เสื้อผ้าก็ขึ้นเพราะเขามีทานช่วยหนุนไงโดยเฉพาะจีวรการผ้าจีวรเป็นบางอย่างเดียวเลยสวยอาภรณ์ที่เกิดเลยพบในชาติไหน ผ้าที่จะใช้ละเอียดปาณีตเท่านั้นแหละเพราะผลทานทำให้ดีทั้งถูกแค่ครั้งเดียวเนี่ยตลอดกาลถึงนิพพานเลย สุดๆเลย ดังนั้นเขาทำทานตลอดชีวิต ตายแล้วไปขึ้นสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติไม่ต้องพูดเรื่องอานิสงส์ ไปสวรรค์ก็ยิ่งใหญ่กว่าทุกคน นะ ดังนั้นจุดเริ่มต้นมาจากอะไรจุดเริ่มต้นมาจากคนจน เราไม่ได้จนเหมือนเขาอีก จุดเริ่มต้นมาจากพวกบัณฑิตนายที่จดบัญชีนั่นแหละต้องขอบคุณนะที่เขาลืมใช่ไหม เพราะนายจดบัญชีลืมเลยได้พระพุทธเจ้ามาเป็น ศาสดารับทาน อานิสงส์เกิดยิ่งใหญ่ดังนั้น สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราทั้งหลายนะ จงทำจงใส่ใจจงตั้งใจ ทานที่ศักดิ์สิทธิ์นะอย่าทำเล่นๆนะ ถ้าทำได้ดังสเต็ปที่พระศาสดาแสดงเจตนาก่อนให้ขณะให้ให้แล้วดีใจปลื้มใจ เวลาส่งผลนี่ตลอดชีวิต ชีวิตแบ่งเป็นสามวัย ปฐมวัย มัชฌิมวัยวัยกลางคนแล้วก็ปัจฉิมวัยปฐมวัยนี่คือตั้งแต่เกิดจนเรียนจบยี่สิบสามสิบปี มัชฌิมวัยทำมาวัยทำงานมีการมีงานมีครอบครัวแล้วก็ปัจฉิมวัยหลังคนเฒ่าคนแก่ การที่มีเจตนาเจตนาก่อนให้ดี จะปฐมวัยจะดีเกิดในที่ดีเรียนดีพบเพื่อนดี ขณะให้มีจิตดีใจเขาเป็นวัยทำงานในกลางคนก็จะมีความดีรองรับอีกเพราะเจตนาดีในในขณะให้และหลังให้นี้เจตนาหลังให้จะมีผลกับปัจฉิมวัยแก่เข้ามาก็จะมีลูกหลานดูแลมีหลักประกัน ดูตัวเองถ้าให้แล้วเสียดายแก่มาไม่มีคนดูนะเราก็เห็นเห็นไหมคนเฒ่าคนแก่ไม่มีลูกหลานดูแล เขาให้ทานเขาก็มีสิทธิ์เกิดเป็นคนของเราแต่เขาเสียดายภายหลัง ถ้าทำธุรกิจก็เจ๊งล้มละลายภายหลัง อันตรายเหมือนกันนะ ดังนั้นถ้าทราบแล้วเมื่อจะให้ทานทำให้ดีทำให้ศักดิ์สิทธิ์พึงตั้งใจ ทุกอย่างพร้อมวัตถุทานพร้อมแรงศรัทธาเราพร้อมพระพุทธเจ้าผู้รับทานของเหลือแต่เจ้าทั้งหลายวางเจตนาสามให้พร้อมก่อนให้ขณะให้แล้วก็หลังให้ แต่ที่ฟังธรรมคืนนี้ก็มามาสร้างแรงจูงใจก่อนให้ให้มีเจตนาดังมหาทุกตะนั้น ชัดเจนที่จะถวายทานแจ่มแจ้งแม้ไม่มีก็เพียรทำให้มี นี่แหละคือธรรมะที่ว่าดูใจรักษาใจที่กล่าวในเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทานศีลภาวนาเกี่ยวกับใจเราทั้งนั้น ใจเป็นใหญ่จึงข้างหน้าจึงเป็นห่วงใจของเราทั้งหลายกลัวว่าจะไม่มีที่เก็บเพชรเก็บพลอยเก็บทรัพย์สมบัติคือบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่คือธรรมะที่ดีงามดังเพชรดังพลอยล้างใจตัวเองด้วยนะ อาบน้ำชำระกายทุกวันทุกวันแต่ไม่เอาธรรมะไปชำระใจก็ใช้ไม่ได้นะ ดังนั้นการเข้าสู่พุทธศาสนานี้ให้ทุกท่านรักพระพุทธศาสนา รักวัดรักวาให้เรียนศรัทธากับครูบาอาจารย์ ให้เป็นเนื้อของพุทธศาสนาจะได้เข้าถึงแก่น เบื้องต้นเป็นแค่เปลือกต่อมาก็เป็นกะพี เปลือกก็คือยังไม่รู้จักวัดรู้จักวาแต่ก็เป็นชาวพุทธ กะพีเข้าใกล้แล้วรู้จักเข้าวัดอะไรทีนี้แต่ยังไม่ รู้จักไหว้พระสวดมนต์ไม่มีศีล พอเขาเข้าวัดเขารู้จักให้ทานมีศีลสวดมนต์ ฟังเทศน์แล้วเขานั่งสมาธิภาวนาเขาจะได้เป็นเนื้อของพุทธศาสนา แต่พุทธบริษัทตอนนี้ท่านทั้งหลายได้เป็นเนื้อของพุทธศาสนาจงรักษาเนื้อ อย่าให้เนื้อนี้กลับกลายไปเป็นกะพีคือถอยออกไปไปเป็นเปลือกอีกแล้วก็จะหลุดรอดไปเมื่อลมพัดมา ข่าวข่าวต่างๆที่เราเห็นนั่นแหละถ้าใครเป็นเปลือกก็จะหมดศรัทธาก็จะวุ่นวายก็จะบ่นก็ไม่ไปก็ไม่นั่นแหละคือเปลือกเข้ารีบลมเบาๆแค่นั้นเองก็ปลิวไปซะแล้วเช็คตัวเองได้นะไม่ยากนะแต่ถ้าใครยัง โอ๊ยไม่เป็นไร มันส่วนบุคคล ยังเหมือนเดิมอ้าวเริ่มเป็นกับยีแล้วแต่ถ้าเนื้อมั่นคงเลย เปลือกจะหลุดไปเนื้อก็ยังอยู่เพราะยังมีกะพีข้างในอยู่เราเนี่ยเป็นเนื้อของพุทธศาสนาขอให้เป็นเนื้อแท้ ของพระธรรมตั้งใจทำใส่ใจนะวัดเนี่ยต้องมีโยมที่รักในพุทธศาสนารักในวัดเคารพครูบาอาจารย์ต้องเป็นโยมที่เสียสละ จริงๆจึงจะมีการดูแลในรายละเอียดกว่าจะเกิดบุญขึ้นไม่ใช่ง่ายพระอาจารย์ท่านต้องเตรียมงานเตรียมอะไรเยอะแยะทั้งหมดตลอดทั้งปี ไม่ใช่เฉพาะวันงานนะดังนั้นโยมผู้เป็นภายในผู้เป็นรักวัดรักวาผู้จำศีลนี่ให้หล่อหลอมจิตตัวเองกับพระธรรมกับพระพุทธศาสนากับครูบาอาจารย์กับวัดกับวาให้ได้ ให้เป็นเนื้อแท้ให้ได้เพราะถ้าท่านรักษาเนื้อแท้ไม่ได้ มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เต็มหัวใจเคารพครูบาอาจารย์เต็มหัวใจไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด ต่อไปท่านจะได้เป็นแก่น ไม่ไกลเลยอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง แก่นของธรรมะก็คือวิมุตติก็คือความหลุดจากโมหะโทสะหลุดจากความอิจฉาริษยาหลุดพ้น คือใจเราพ้นจากความอิจฉาริษยาแต่ก่อนมันมีมันไม่หลุดมันยึดมั่นมันผูกเอาไว้ วันนี้เรามาแกะปมแล้วเรามาแกะเชือกหลุดออกไปแล้วใจก็สะอาดสว่างเหมือนหลอดไฟเห็นไหมไม่มีอะไรกั้นก็สว่างลงมาหาเราได้เราก็มองเห็นได้พระธรรมก็เหมือนกันใจเราก็เหมือนกันดังนั้นจงทำใจให้สว่างแล้วก็สบายแล้วก็ให้เบิกบานวันนี้พระคุณเจ้าใช้เวลามาก็ยาวนานพอสมควรดังนั้น จึงขอให้เจ้าทั้งหลายได้ใส่ใจอย่าลืมนะเหตุให้เกิดปัญญาหนึ่งเป็นผู้สนทนาและไต่ถามสองเป็นผู้มีกายภายนอกกายภายในสะอาดผ่องแผ้วแล้วก็ผ่องใสอยู่จิตผ่องใสใจเบิกบานเอี่ยมอ่องอยู่สามเป็นผู้พึงปรับศรัทธาอินทรีย์ของตัวเองให้สม่ำเสมอให้พอดีพอดีไม่มากไม่น้อยสี่ พึงไม่คบคนพาลพึงไม่คบคนโง่เขลาจงหลีกให้ไกลคำว่าคนพาลจงไปให้ไกลตั้งแสนโยชน์หมายถึงดวงใจของเราอย่าไปเกี่ยวข้องอาจจะอยู่ด้วยกันอาจจะเกี่ยวแต่ไม่ข้องห้า คบคนที่มีปัญญาคบบัณฑิตผู้ฉลาดและก็เฉลียวและก็เชี่ยวชาญหกพึงมีปัญญาที่ละเอียดอ่อนในการกระทำในการดำเนินชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างคิดให้ละเอียดปราณีตลึกซึ้งลงไปความผิดพลาดลงไป เจ็ดประการสุดท้ายให้ท่านทั้งหลาย จง เป็นผู้มีจิตน้อมไปในสิ่งที่เป็นคุณและประโยชน์ดังนั้นในค่ำคืนนี้จึงขออนุโมทนาสาธุการกับท่านเจ้าภาพศรัทธากฐินหรือท่านที่มาร่วมสามัคคีจึงขอแผ่บุญ อุทิศบุญนี้เพื่อเป็นการบูชาถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอเจ้าทั้งหลายจงว่าตามพระอาจารย์นะ บุญกุศลใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เพียรปฏิบัติมา ขอน้อมถวายบูชา แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกทั้งหลาย มารดาบิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติสายโลหิต ขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เหล่าเทพเทวดา และตัวข้าพเจ้า ทั้งกายนอกและกายใน ร่างกายและจิตใจ เพื่อนร่วมญาติทางธรรมทั้งหลาย ขอให้ได้มหากุศลผลบุญนี้ ด้วยกันทุกประการเทอญ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลันขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญเหมือนแก้วม่านอันสว่างไสวความยินดีความอันตรายทั้งปวงจงบำราแต่โรคทั้งปวงของท่านจงหายอันตรายอย่าได้มีแก่ท่านขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน